วันนี้นะครับนะก็เป็นวันที่ครบรอบเรียกว่า 25 ปีนะครับนะแล้วก็เป็นวันที่ 5 กันยายนนะครับซึ่งถือว่าเป็นวันที่เป็นมงคลมากนะครับผมเองเนี่ยหน้าศิษย์เก่านะครับแล้วก็เป็นศิษย์เก่าที่ได้รับ ความไว้วางใจให้เป็นศิษย์เก่าดีเด่นเมื่อปีที่แล้วนะครับผมเองมีความภาคภูมิใจมากที่ได้มาเรียนสถาบันแห่งนี้ผมเองเนี่ยเรียนถึง2หลักสูตรใหญ่ด้วยกันนะครับก็คือปรม.แล้วก็ปปร.ผมขอใช้ชื่อย่อนะฮะ ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครบรอบนะครับนะผมเองก็ มองว่าสถาบัน แห่งนี้เนี่ยจะเป็นศูนย์รวมพลังนะของคนรุ่นใหม่ในวันหน้านะที่จะมาเข้ามาทำงานให้ประเทศชาติแผ่นดินบ้านเมือง นะครับแล้วก็ราชบัลลังก์นะครับเพราะฉะนั้น ก็ในโอกาสนี้นะครับผมก็ขออวยพรนะครับให้ทุกคนที่จบออกไปแล้วเนี่ยกลับมาร่วมกันดูแลสถาบันให้มีความแข็งแรงแล้วก็ยั่งยืนเพื่อที่จะดูแลน้องๆนะที่จะเรียนเติบโตแล้วก็เข้ามาเรียนในสถาบันนี้อย่างมีคุณภาพต่อไป